โอ้เมื่อกี้แม่งสุดยอดเลยว่ะพี่กอ
ชนะเป็นผู้หญิงภูมิใจตรงไหนวะ
เออภูมิใจไว้ก่อนเถอะ
This guy.
รอบหน้ากูขอแก้มือนะ กับมึงได้เสมอ มึงพูดแล้วนะ